คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนี้ถี่ครั้งขึ้นนะครับและล่าสุดก็เกิดขึ้นที่อำเภอสุขิรินและก็อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะฮะดังนั้นครับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จึงลงมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยมาที่ค่ายกัลยาณิวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อร่วมประชุมกับแม่ทัพนายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สี่นะฮะพลโทสันติสกุลตนาครวมทั้งผู้บังคับหน่วยอื่นๆนะฮะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลทุกหน่วยนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าตอนนี้เป้าหมายหลักๆของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงจะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดอสนะครับเพราะว่า จากเมื่อก่อนนี้อสจะเป็นชุดกำลังเสริมกำลังสำรองนะครับแต่ปัจจุบันอสเป็นกำลังหลักในพื้นที่ดังนั้นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงมุ่งเป้าไปที่อสเป็นสำคัญนะฮะ
ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนกรณีเกิดขึ้นจะน้อยกว่าแต่ว่าความสูญเสียอาจจะมากกว่านิดหนึ่ง เพราะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ยังไม่น่าไว้วางใจต้องไม่ประมาท บางครั้งเนี่ยเราทำงานร่วมกันเฉพาะทางหน่วยที่โดนโจมตีมากที่สุดก็จะเป้าก็จะเป็นที่อส อสก็เป็นคนในพื้นที่ คนในพื้นที่มักจะคิดว่า บ้านตัวเองจะไม่มีอะไรเกิด ดูหน้าแล้วก็เป็นญาติเป็นมิตรเป็นคนรู้จักก็เลยประมาท อันนี้ที่เราต้องเน้นย้ำว่าหนึ่งต้องไม่ประมาท สองวิธีการปฏิบัติงานต้องต้องปรับ โดยเฉพาะอสอาจจะ โดยทักษะแล้วอาจจะยังไม่ได้รับการฝึกที่เข้มข้นเท่ากับทหาร เพราะฉะนั้นเราก็ห่วงทางอสด้วย ว่า ตอนนี้ก็มอบให้ทางทหารเขาช่วยดูแล ช่วยฝึกเพิ่มเติม เช่นการจะไปปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติงานเช่นไปคุ้มครอง ครูคุ้มครองหน่วยโน่นนี่นั่นเนี่ย เจ้าที่จะต้องรู้จักวิธีการ ปรับเปลี่ยนหรือรับลวงพรางบ้าง ถ้าเราใช้วิธีเดิมไปแบบเดิมเวลาเดิมเส้นทางเดิมเนี่ย ก็อาจจะเป็นเป้าได้
ครับตอนนี้ทุกหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ก็จะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะโดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่อสนะครับซึ่งตอนนี้มารับหน้าที่หลักนะฮะรับหน้าที่หลักในการคุ้มครองครูคุ้มครองตำบลนะฮะเหมือนอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกไว้นะครับอันพุ่งเป้าโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามจึงไปอยู่ที่กลุ่มอสก็ต้องระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับและนี่ก็คือความห่วงใยและก็ภารกิจหลักๆของนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในวันนี้ครับ